ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในตอนนี้ หลังจากที่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ละทีมที่มีภารกิจต้องไปเตะในรอบเพย์ออฟก็ได้ทำการลงสนามและเตะกันจบครบแปดสังเวียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่งผลให้เราได้เห็นทีมที่กลุ่มความได้เปรียบในเลกแรกไปก่อน ว่าทีมไหนมีโอกาสดีที่จะได้ไปต่อในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกันบ้างมาดูใน matchday แรก เป็นการเจอกันของเพื่อนร่วมลีกอย่างปารีสและแบรสต์ สังเวียนนี้เป็นเปแอสเชที่ปราบน้องใหม่ไปได้แบบไม่ยากเย็นมากนัก ต้องบอกเลยว่าวินาทีนี้ความมั่นใจของลูกทีมของหลุยเอลิเก้นับว่าเต็มเปี่ยม ทั้งในลีกและในเวทียุโรป โดยเฉพาะในตำแหน่งแนวรุกที่ปรับจูนกันได้และก็เพิ่มความร้อนแรงเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจน และคนที่อันตรายมากที่สุดในตอนนี้มันคืออุสมานเดมเบเล่ ที่ฟอร์มเวลานี้แม้แต่ลิฟก็เอาพี่แกไม่ลงแล้วการเยือนแบดและปราบไปได้ในยกแรกถึง สามศูนย์ นับว่าไม่น่าจะเป็นงานที่เหนือบ่ากว่าแรงมากนักในการเข้ารอบถัดไปของปารีส ส่วนอีกฟากฝั่งหนึ่ง เป็นการเจอกันของคู่บิ๊กแมตช์ในรอบเพย์ออฟ เมื่อในนัดแรกซิตี้พลาดท่าปราชัยคาบ้านไปก่อนถึง สองสาม อย่างไรก็ดีโอกาสการเข้ารอบก็ยังคงถือว่าเปิดกว้าง มันเป็นโจทย์ที่ท้าทายอย่างแน่นอนในการบุกเยือนเบอร์นาบิวในเลกสอง แต่อย่างน้อยๆก็ยังคงเหลือเวลาอีกตั้ง เก้าสิบ นาที ส่วนทางฝั่งมาดริดบอกเลยว่านาทีนี้ความร้อนแรงในแนวรุก และความมั่นใจของทีมโดยรวมอยู่ในจุดที่สูงสุด ทั้งวินิซิอุส mbappe จูดเบลลิงแฮม และโรดิโก front four อันน่าเกรงขามสามารถประสานงานกันได้อย่างลงตัว ซึ่งในนัดที่สองก็ต้องรอดูว่าเป๊ปจะวางหมากอย่างไรเพื่อหยุดยั้งแนวรุกอันน่ากลัวของมาดริด หากสุดท้ายแล้วอยากจะเข้ารอบถัดไป ส่วนอีกทางฝั่งฝักหนึ่งเป็นการเจอกันของยูเวนตุสและ พี เอส วี ไอโอเฟนนัดแรกทัพม้าลายก็ถือว่าทำได้ดีในการเปิดบ้านจัดการกับทีมเยือนไป สองหนึ่ง อย่างไรก็ดีในนัดที่สองในการบุกไปที่เนเธอร์แลนด์ ยูเว่ก็ยังประมาทไม่ได้เช่นกัน พอฟอร์มในสโมสรตอนนี้ปีนี้ก็ยังคงขึ้นขึ้นลงลงด้วย ส่วนอีกทางฝากฝั่งหนึ่งเป็นการเจอกันของดอร์ทมุนด์และสปอร์ติ้ง ในเลกแรกสังเวียนนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆสำหรับแฟนๆเสือเหลือง เขี้ยวเล็บของพวกเขาและการแบกศักดิ์ศรีรองแชมป์เก่ามาในปีนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับมาทำงานได้อย่างลงตัวอีกครั้ง และหลายคนก็คงไม่คาดคิดว่าดอร์ทมุนด์จะบุกทุบลิสบอนคาบ้านไปถึง สามศูนย์ แต่ก็ต้องยอมรับว่าทัพผึ้งน้อยในยุคสมัยใหม่ของนิโก้โควัตแม้ในเกมลีกเกมแรกจะแพ้ไป แต่ดูรวมๆแล้วก็มีเสน่ห์เหมือนกัน โอกาสการเข้ารอบของเบฟาวเบยังไงก็ดูสดใสเหลือเกิน ส่วนอีกสังเวียนหนึ่งเป็นการเจอกันของคลับบรูซและอาตาลันตา อาตาลันตาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆในรอบแบ่งกลุ่ม อย่างไรก็ตามการเจอกับคลับบรูซนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทีมมามืดทีมนี้มักจะทำแสบใส่ทีมใหญ่อยู่แล้ว และในเลกแรกอาตาลันตาก็ได้พลาดท่าแพ้ไปก่อน ซึ่งก็ต้องรอดูกันว่าในนัดที่สองที่แบกาโมจะแก้ตัวไหวไหม ส่วนอีกสังเวียนหนึ่งเป็นการเจอกันของเฟเยนอร์ดและเอซีมิลาน เฟเยนอร์ดที่เพิ่งปลดโค้ชไป ส่วนมิลานนั้นก็เพิ่งดึงตัวซานเตียโกกิมิเนสมาจากเฟเยนอร์ดไปร่วมทีม แต่น่าเสียดายกฎการทำประตูทีมเก่ากลับไม่ทำงาน และมิลานก็บุกไปแพ้ที่เนเธอร์แลนด์อีก อย่างไรก็ดีในนัดที่สองจะได้กลับมาเล่นในซานซีโร่ ก็ต้องรอดูว่าจะพลิกสถานการณ์ไหวหรือไม่ ส่วนอีกเกมเป็นเบนฟิก้าเจอกับโมนาโก ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆในคู่นี้ และการมาเจอกันในรอบเพย์ออฟ ซึ่งในนัดแรกเบนฟิก้าก็เด็ดขาดกว่า และเป็นวานจีดีสพาฟลีดีสคนดีคนเดิมอีกแล้วซัดประตูชัยให้เหยี่ยวลิสบอนไป นัดที่สองบอกเลยว่าโมนาโกเหนื่อยหนักแน่ ในการไปเยือนที่เอสตาดิโอดาลุตของทัพเบนฟิก้า ส่วนสังเวียนสุดท้ายเป็นการเจอกันของพี่เสือและเซลติก กว่าพี่เสือจะเก็บชัยได้ก็ทำแฟนๆเครียดกันอีกแล้ว นำก่อน สองศูนย์ เกือบจะโดน สองสอง ด้วยซ้ำ แต่ยังดีที่เอาตัวรอดและชิงชัยความได้เปรียบมาได้ก่อน นัดที่สองเล่นที่มิวนิกก็น่าจะยังสบายใจได้ขึ้นมาหน่อย แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดว่าทีมไหนน่าจะได้ไปต่อ ทีมไหนน่าจะต้องกลับบ้าน หลังจากที่เตะจบในเลกแรกไปแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำกันด้วย